สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะโมโยเย Channel นะครับก็วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะครับก็ด้วยความที่ปกติแล้วของแต่ละวันอาทิตย์ก็ไม่ใช่แค่วันอาทิตย์สิก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะที่ทุ่งศรีเมืองเขาจะมี ตลาดนัดถนนคนเดินนะครับก็วันนี้ก็เลยไปซื้อกับข้าวมากินจะบอกว่าได้กับข้าวมาเยอะมากเลยทุกคนก็อย่างแรกเลย นี่ หมูกระทะสำหรับ คนที่แบบอยู่คนเดียวแล้วอยากกินหมูกระทะแต่แบบ ไม่ได้ไปหารกับเพื่อนแบบไม่มีเพื่อนหารอะไรเงี้ยก็แบบไปซื้อมากินได้จะบอกว่าชุดเล็กชุดเนี้ย39 บาททุกคนคือได้เยอะมาก อิ่มเลยแหละทุกคน แล้วก็ คือรสชาติน้ำจิ้มอะไรพวกเนี้ยก็คือแบบโอเคเลยนะแล้วหมูก็แบบได้หมูแบบหมูจริงๆอ่ะ อือหือ อร่อยมาก ถ้าบอกว่า หมูกระทะร้านนี้เรากินประจำทุกอาทิตย์เลย แบบวันศุกร์ก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยยังไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมก็กลับวันเสาร์เนาะก็จะแบบ ไปเดินคนเดินแล้วก็จะซื้อหมูกระทะมากิน ทุกอาทิตย์เลย คือในนี้เนี่ยเขาจะใส่ให้ทุกอย่างเลยนะทุกคนคือแบบ จะมีผักก็จะมีกะหล่ำปีมีแครอทมีข้าวโพด มีวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูหมูเนี่ยเขาจะทำสุกไว้แล้วเราก็แบบไปถามเขาเลยว่า เราอยากได้ชุดใหญ่หรือชุดเล็ก ชุดใหญ่ราคาก็ไม่แรงนะทุกคน ชุดใหญ่ก็49 บาทชุดเล็ก39 บาทแค่นั้นเอง ก็ถ้าใครอยากกินก็พิกัด คนเดินทุ่งศรีเมืองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาวันนี้ จะเป็นนี่เลย ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดแบบ ลูกชิ้นทอดชิ้นละบาทอะทุกคนแล้วคือแบบ เราจะชอบกินอันนี้มาก ก็คือโบโลน่าแผ่นหนาเขาเรียกว่าโบโลน่าหรือเปล่าโบโลน่านั่นแหละน่าจะใช่ โอเคมาก น้ำจิ้มก็คือดีนะน้ำจิ้มก็คือดีเหมือนกัน แล้วก็นี่ฮอทดอกหนังกรอบดีมาก ก็ อยู่ที่โซนคนอยู่ที่ ขออภัยครับ อยู่ที่คนเดินโซนอาหารเหมือนกันเลย ก็ใครที่อยากกินก็สามารถไปซื้อมากินได้ไปชิมได้นะทุกคนคือจะบอกว่าทั้งสองร้านอ่ะพ่อค้าแม่ค้าใจดีมาก อร่อย เนี่ย วันนี้กลับมาจากบ้านใช่ไหมแม่ก็แบบ ดูห่อข้าวแม่ทำให้สิ ใหญ่มาก ใหญ่แบบเวอร์มาก แม่บอกไม่ต้องไปซื้อกิน เอาไปกินเที่ยง แล้วก็ได้กินเย็นด้วย ก็มีไก่ย่างด้วยนะนี่ไก่ย่างแบบตอนเที่ยงเหลือ <laughs> เราก็จะมากินด้วยกัน กินด้วยกันเลย อร่อยมาก คือแบบ หมูกระทะแบบทุกคน ถ้าแบบปกติแล้วอะ เราไปกินที่ร้านใช่ไหม มันก็ใช่ แล้วคือมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วเราแบบ นึกอยากจะกินอย่างเงี้ย ผมว่าแบบซื้ออะไรแบบนี้ก็โอเคนะมันแบบ มันทั้งประหยัดแล้วก็ ทั้งแบบ ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งกินที่ร้านอะ ซื้อมากินที่ห้องก็ได้แบบคนเดียวชิวๆอะไรเงี้ย กินฮอทดอก ไส้กรอกไม่ใช่ฮอทดอก เอามากินด้วยกันก็ได้นะทุกคน คือน้ำจิ้มของสองร้านเนี้ยจะมีความแบบใกล้เคียงกันมาก แต่ผมว่า หิวข้าวมาก กินข้าวเช้า แล้วก็กินข้าวเที่ยงตอนประมาณกี่โมงวะ ประมาณบ่ายโมงมั้ง อร่อย อร่อยมากๆ แล้วก็ มีน้ำมะพร้าวด้วย คือ เราสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยคือแบบ ที่เขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวแล้วแบบ หลายรอบหลายรอบอะไรเงี้ย จริงเหรอทุกคน มันใช่เหรอวะ คือแบบเราแอบมองว่า มันช่วยได้จริงๆเหรอมันอาจจะช่วยได้ในกรณีที่เราแบบ กินสะสมมาตั้งแต่แบบ10 ปี 20 ปีย้อนหลังอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ามากินวันนี้แล้วแบบเห็นผลมันก็ไม่ใช่ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินน้ำมะพร้าวได้เนี่ยคือโอเคมากคือดีมากเพราะว่า หนึ่ง น้ำมะพร้าวคือน้ำที่ได้จากธรรมชาติเนาะก็จะแบบดีแน่นอนเรื่องหนึ่งนะผิวพรรณ ผิวพรรณดี สองก็คือ ดับกระหายได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นน้ำที่ มีประโยชน์เนาะแล้วก็สรรพคุณของน้ำมะพร้าวก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถ search ข้อมูลหาเพิ่มเติมใน Google ได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวมาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยว เราจะแจ้งให้ทราบกัน แต่ตอนนี้ขอกินก่อน อร่อยมากเลยทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองไปซื้อกินดู มันดี ก็ข้าวเหนียวแม่ให้มาเยอะเกินนะทุกคนเดี๋ยวแบบกินไม่หมดก็คงจะต้อง เอาไปให้ น้องหน้าหอละกัน <laughs> เสียดายข้าวไม่อยากทิ้ง กว่าจะได้มาแต่ละเม็ดคือแบบ มันก็ยากพอสมควรนะทุกคน ชาวนาเขาต้องลำบากแบบ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพื่อจะได้ข้าวมาเนาะมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ควรที่จะทิ้งข้าวเรี่ยราดนะครับ ยิ่งข้าวเนี่ยยิ่งมีคุณประโยชน์กับเรามาก เหลือจากกินก็ได้ขายอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นข้าวมีประโยชน์นะฮะ ขอยังกลับบ้านนิดนึงนะ ตอนแรกคิดว่าจะกินหมดไหมเนี่ยซื้อมาเยอะขนาดเนี้ย ดูทรงแล้วก็น่าจะหมดนะ <laughs> น้ำจิ้มร้านนี้คือพอดีมากทุกคน แต่บอกว่ากินข้าวเสร็จเนี่ย ต้องทำการบ้านอีกกองใหญ่เลยอะ การบ้านยังไม่เสร็จเลยทุกคน เยอะมาก ยิ่งเรียนปี3แล้วที่ยังแบบคิดว่าจะแบบสบายการบ้านน้อยๆไม่ใช่ ไหนได้เยอะมาก เยอะแบบมากๆแล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้จะปิดเทอมมาด้วยแล้วคือแบบงานทุกอย่างคือเร่งหมดเลย เร่งแบบ ตะบี้ตะบันตะแบกมาก แล้วแบบ อันนี้แอบเมาแล้วกัน <laughs> แอบเมาเบาๆนะ ไม่พูดต่อกันนะไม่พูดต่อไปนะ แต่บอกว่าแต่ละรายวิชาคือแบบครูโหดมาก สั่งงานอย่างกับนักเรียนเรียนป.โทป.ตรีอะไรเงี้ย การงานสร้างนะคะ จะเคลียร์หนึ่งหมูกระทะจะหมดแล้ว <laughs> หิวแหละ ดูออก อันนี้หิวข้าวมาก เพราะตอนเที่ยงกินข้าวไม่เยอะ กินไปนิดเดียวเอง สรุปแล้วข้าวเหนียวไก่ ก็คงจะต้องให้น้องหน้าหอ ไอ้เจ้าตูบนะคะ ไม่ใช่คน <laughs> น้ำมะพร้าวก็ชื่นใจ โดยปกติแล้วอะปกติ <laughs> แล้วปกติแล้ว น้ำมะพร้าวที่เราซื้อทั่วไปอะ มันจะเหมือนน้ำมะพร้าวปลอมอะทุกคน แต่ร้านนี้ก็คือแบบ ที่คนเดินนะ ไม่ปลอมอะ กินแล้วรู้เลยว่ามันแบบเหมือนน้ำมะพร้าวอะ มันไม่โอเวอร์จนเกินไปอะ คือแบบ มันเหมือนน้ำมะพร้าวมันเยอะกว่า พวกน้ำเปล่าหรือเขาเอามาผสมอะไรเงี้ย จะหมดแล้ว ว้าหมดแล้ว เคลียร์หนึ่ง ต่อไป ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นจะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมากเลย น้ำจิ้มก็ดีนะ น้ำจิ้มมันก็อร่อยมาก <coughs> ขอไปครับ มีอาการแค้นเกิดขึ้นนิดหน่อย <laughs> อร่อย แต่ว่าจะหมดแล้วเหมือนกัน แต่ก็อิ่มแล้วอ่ะทุกคน คือไปแล้วไม่รู้อะ ช่วงนี้จะแบบหิว หิวแล้วแบบ พอหิวแล้วสักพักนึงไปกินกินก็กินได้นิดนึงแล้วก็อิ่ม ไปแล้วไม่รู้อะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน กินไปสักพักนึงจะอิ่ม ดีนะที่กินหมูกระทะหมด ก็ เดี๋ยวยังไงก็ ท้ายคลิปแล้ว หลังจากเคลียร์พวกนี้ให้เสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จก็จะไปทำการบ้าน ก่อนจะทำการบ้านก็ จะต้องอาบน้ำก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะต้องนั่งทำการบ้านแล้วก็เข้าทำงานนะครับก็ผมทำงานพิเศษเนาะ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใครชอบหรือถูกใจคลิปแบบนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้จะทำคลิปอีกทำคลิปกินนี่แหละเดี๋ยวจะกินให้ดูว่าจะกินอะไรนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย